สำหรับประเทศไทยนะคะ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นเนี่ยพบสูงถึงร้อยละสิบเอ็ดในประชากรวัยกลางคน หากไม่ได้รับการรักษานะคะ ปล่อยทิ้งไว้ คนไข้ก็จะมีอาการของการนอนไม่มีคุณภาพเรื้อรังค่ะ ตื่นมาก็จะไม่สดชื่น แล้วก็มีอาการง่วงนอนกลางวัน ซึ่งรบกวนเรื่องของการทำงาน แล้วก็สมาธิความจำนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการขับรถหลับใน หรือว่าอุบัติเหตุจากการทำงานสูงขึ้น นอกจากนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคภาวะหลอดเลือดและหัวใจที่สูงขึ้นได้ เช่นความดันโลหิตสูง โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หัวใจเต้นผิดจังหวะ เพิ่มอัตราเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในระหว่างการนอนได้ค่ะ ก็คือเป็นโรคหัวใจกำเริบในระหว่างที่หลับแล้วก็เสียชีวิต การรักษาภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นนะคะ มีหลายวิธีนะคะ มีตั้งแต่การลดน้ำหนัก ปรับเปลี่ยนท่านอนนะคะ หรือใส่ที่ครอบฟัน หรือแม้กระทั่งใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกขณะหายใจเข้านะคะ ศูนย์บริการตรวจรักษาและวิจัยปัญหาการนอนโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ ก็ให้การดูแลผู้ป่วยกลุ่มที่มีความผิดปกติของโรคจากการนอนหลับทุกชนิดนะคะ โดยเรามีการตรวจวินิจฉัยการนอนชนิดมาตรฐานเป็นประจำทุกคืนนะคะ ก็คืนหนึ่งประมาณสี่คนนะคะ ให้บริการวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ทีมวิจัยเนี่ยค่ะต้องการที่จะหาตัวกลางซึ่งเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อที่จะคัดกรองในเชิงรุกนะคะ หาผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นและวัตถุประสงค์ที่สองก็คือต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีความตระหนัก แล้วก็เข้าใจตัวโรคนะคะ แล้วก็รวมถึงให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษาตัวเองในเบื้องต้น
จริงๆแล้วเรามาทำวิจัยนะครับร่วมกับอาจารย์หมอกองทองนะประมาณสักสามปีเศษที่แล้วนะครับ โดยที่มีนักศึกษาปริญญาเอกนะครับ เราก็มาเห็นว่าทางท่านอาจารย์เนี่ยมี Data ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เราก็จะทำใน concept เรื่องของการใช้ Big Data เพื่อจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของการใช้ Data ทำการประมวลผลนะครับว่า คนคนนี้เนี่ยถ้าสามารถจะลดโดยที่ไม่มาตรวจการนอนได้เนี่ยสามารถจะตรวจจับได้หรือไม่
เริ่มต้นจากการที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลคนไข้ย้อนหลังไปประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะ เอาข้อมูลที่เกี่ยวกับการตรวจการนอน อาการอาการแสดงของโรค แล้วก็ผลตรวจการนอนที่ผิดปกติค่ะ แล้วเราก็มาวิเคราะห์หาปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรค หลังจากนั้นเราก็เอาปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดมาสร้างเป็นโมเดลขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำออกมาเป็นแอปพลิเคชันเพื่อไว้คัดกรองเนี่ยค่ะ
เราเองก็มีการศึกษาแล้วก็เคยมีนักวิจัยในมอเนี่ยทำนะครับ ก็จะมีเรียกว่าสภาพแวดล้อมเยอะมากนะครับ อย่างเช่น ชนิดของโทรศัพท์ ความไวของไมโครโฟน เวลาเขาตั้งเนี่ยมันตั้งหงายนอนอยู่ตำแหน่งอะไรบ้างนี่นะครับ ก็ปรากฏว่าในสภาพ ของเราที่เป็นแบบ เรียกว่าระดับชาวบ้านทั่วไปเนี่ยจะมีความผิดพลาดมากนะนั่นจะเป็นการลดความแม่นยำนะครับ แอปพลิเคชันของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะการแบบสอบถาม แบบสอบถามของเราเนี่ยซึ่งมีแค่หกคำถามเองเนี่ยความแม่นยำก็ได้ประมาณเก้าสิบบวกขึ้นไป นะครับซึ่งดีกว่าแบบสอบถามที่ใช้ในต่างประเทศเนื่องจากว่าเวลาเขาทำการวิจัยอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะใช้สภาพแวดล้อมของต่างประเทศอย่างเช่นก็จะเห็นนะว่าคนทางด้านยุโรปอเมริกาเนี่ยตัวใหญ่มากใช่ไหมครับของเราเนี่ยขนาดคอขนาดเอวเนี่ยเราไม่ได้เท่าเขาแน่นอนเราเนี่ยมีการใช้ Data ที่เก็บจากของชาวเอเชียโดยเฉพาะเราก็มาวิเคราะห์ในเชิงสถิติงั้นแบบคณิตศาสตร์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือได้จากการที่เป็นข้อมูลที่เราเก็บจากตอนนี้ก็จะเป็นประชากรไทยเป็นหลักนะครับก็น่าจะมีความแม่นยำมากกว่ามีความเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นมีความเหมาะสมกับประชากรชาวเอเชียอันนี้คือจุดเด่นของแบบสอบถามของเรานะครับ
เราเอาแอปพลิเคชันนี้ไปทดสอบความแม่นยำนะคะ พบว่าความไวในการคัดกรองภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นเนี่ยมีความไวสูงถึงร้อยละ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แบบสอบถามเรามีความไวคำว่าไวในที่นี้หมายความว่า เราเนี่ยสามารถที่จะแยกกลุ่มคนที่มีโอกาสเสี่ยงสูงเนี่ยได้แม่นยำนั่นคือความไวและคนที่มีความเสี่ยงต่ำ แม่นยำนั่นคือความไว ส่วนที่บอกว่าที่เป็นตรงกลางเนี่ยก็นั้นแหละครับที่ในลักษณะของตัวแบบสอบถามเนี่ยอาจจะต้องมีวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับซึ่งอันนั้นก็จะต้องมีการบริหารจัดการอื่นซึ่ง ในแอปพลิเคชันเราเนี่ยก็จะมีความต่างจากจากคนอื่นเข้าไปนะเนื่องจากเรา ทำงานร่วมกับศูนย์การนอนใช่ไหมครับเราเนี่ยก็จะมีคำแนะนำเลยถ้าท่านมีอาการต่อไปนี้ท่านทำอะไรบ้าง แล้วก็มีวิดีโอในเรื่องของการทำกายบริหาร นะครับแล้วในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย ยังสามารถที่จะให้คะแนนในการทำกายบริหารได้นะครับหมายความว่าถ้าท่านทำทุกวันเนี่ยแอปพลิเคชันเราจะเตือนท่านนะถึงเวลาที่ท่านจะต้องทำแล้วท่านทำไปสามสิบนาทีทำไปสามเดือนท่านกลับมาทำแบบสอบถามใหม่ อาจจะเห็นว่าสกอร์ในความเสี่ยงเนี่ยลดลงอะไรอย่างนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่น่าจะเหมือนกับชาวบ้านที่เขาอยู่ในทั้ง iOS แล้วก็ทั้งทั้ง Android ทั่วไปครับ
อยากจะผลักดันให้แอปพลิเคชันตัวนี้เข้าไปสู่ชุมชนมากขึ้นค่ะ ให้ประชาชนในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง เช่นอาชีพที่ขับรถ หรืออาชีพที่ต้องใช้สมาธิกับเครื่องจักรกลหรือในการทำงานเนี่ยได้มีส่วนในการคัดกรองตนเองค่ะ หากพบว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเป็นโรคเนี่ยก็อยากจะให้เข้ารับการตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาเพื่อจะเป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น
จริงๆเราใช้เวลาแค่ สองถึงสาม นาทีนะครับถ้าลองทำแบบสอบถามดูนะครับซึ่งถ้าท่านเนี่ยอยู่ในโอกาสที่เป็นเสี่ยงสูงเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับน่าสามารถจะตรวจเจอได้ท่านก็จะได้วางแผนในเรื่องการที่จะมารักษานะครับก็ ในระยะยาวเนี่ยก็จะดีทั้งชีวิตแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างเราด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้ครับที่คิดว่าเป็นเป็นประโยชน์อย่างมากๆแล้วเราก็ดีใจนะครับถ้าแอปพลิเคชันเราเนี่ยสามารถจะไปตอบโจทย์แล้วก็พัฒนาเรื่องสุขภาพของของคนไทยด้วยกันนะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับในแอปพลิเคชันตรงนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ
ศูนย์บริการตรวจรักษาและวิจัยปัญหาการนอนโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ ก็คาดหวังว่าการมีแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ประชาชนทั่วไปมีสุขอนามัยการนอนที่ดีและถูกต้องได้นะคะ